ช่วงภาษาอีสานวันละคำโดยหนุ่มสยามชัย
ก่อนจากกันช่วงนี้ขอเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันเช่นเคยมื้อนี้ขอเสนอคำว่าตำอิด คำว่าตำอิดครับแปลว่าเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นนั่นเองครับพี่น้องครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเนาะ พ่อใหญ่มี่ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโอ้หัวแตกมากเลยครับ คุณหมอก็อดถามไม่ได้ก็ได้ถามว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปทำอะไรมาหัวถึงแตกอย่างนี้ศีรษะถึงแตกอย่างนี้ อ่าคือว่าคุณหมอครับตำอิฐนี่เนาะผมกะอ๋อผมเข้าใจแล้วครับพ่อใหญ่ไม่เป็นไร แสดงว่าไปชนอิฐมาใช่ไหม <laughs> โอ้ยคุณหมอไงผมบอกก่อนเนี่ยครับคือว่าตำอิฐโอ้ยพ่อใหญ่รู้ว่าตำอิฐชนอิฐผมก็จบแล้ว <laughs> เป็นจังสันกันไปจ้างว่าตำอิฐแปลว่าเริ่มต้นเราก็ต้องสิว่าตำอิฐเนี่ยผมออกไปทุ่งหน้าไปจังสันจังซี่แล้วก็สิว่าไปแหละเนาะ จังว่าตำอิฐแปลว่าเริ่มต้นเวลาหมดแล้วสยามชัยไปก่อนนะฮะสบายดีพี่น้องครับ